จากข้อแรกเราพูดว่าชีวิตมีองค์ประกอบยังไง
ครับ
อ็อบเจกต์ภายนอกมากระทบภายใน รูปธรรมส่งผลให้เกิดนามธรรมคือความสุขเกิดขึ้น
ครับ
ความสุขส่งผลให้เราอยากกินต่ออยากตักช้อนต่อไป
ครับ
นี่คือกลไกของชีวิตมันมีองค์ประกอบอย่างนี้ และองค์ประกอบอย่างนี้มันมีลักษณะเปลี่ยนแปลงไปตามกระบวนการเหตุปัจจัย
อืม
ถ้าเราเข้าใจกระบวนการเหตุปัจจัยแล้วทำเหตุปัจจัยให้ถูกต้อง มันก็จะไม่เกิดปัญหาแต่ถ้าเมื่อไหร่เราไม่เข้าใจกลไกนี้
ครับ
แล้วพออร่อยเกิด
อืม
อาตมาก็ไปสังเกต เราไม่เข้าใจ เรารู้สึกอร่อยมันอร่อย เราก็ชอบ
อืม
แล้วพอชอบปุ๊บมันก็อัตโนมัติเลยนะ อยากกินอีก
ใช่
อยากได้อีก
ครับ
ไอ้พออยากได้อีกเนี่ย เราก็เลยตักช้อนต่อไปใส่ปาก
อืม
มันก็อร่อยอีก สุขอีก อยากได้อีก
ครับ
นี่คุยกันแบบ slow motion ในชีวิตจริงมันเร็วปุ๊ดเลยนะ
ปื๊ดเดียว <chuckles>
อ่า เสร็จแล้วพอมันอยากได้อีกมันก็กินอีก จน จนมันหมด ไม่มีให้กินแล้ว
ครับ
คราวนี้ทุกข์แล้ว หรือแม้แต่ได้กินแล้วสุขนั้นมันหาย แต่ใจเรายังอยากได้ อยากให้มันอยู่ต่อ เราไม่ยอมรับที่มันเปลี่ยน เราอยากให้มันไม่เปลี่ยน
อืม อืม
สุขเกิดฉันไม่อยากให้ดับ ทุกข์เกิดฉันอยากให้ดับ แต่เหตุปัจจัยมันยังอยู่ มันไม่ดับ ฉันก็เลยทุกข์
ครับ
เมื่อสิ่งทั้งหลายมันเป็นไปตามเหตุปัจจัย แต่ใจเราไป expect
อืม
ให้มันเป็นอย่างที่ฉันต้องการ
ครับ
นี่แหละเลยเกิดทุกข์
อืม ดังนั้นความคาดหวังความ expect ต่างๆ บนพื้นฐานที่เราไม่ได้เข้าใจตามสภาพความเป็นจริงและเหตุปัจจัยณตอนนั้นนี่แหละครับ คือเหตุแห่งทุกข์ทั้งหลาย